สวัสดีครับผม Zebra GotThePower นะครับผม วันนี้เราจะเล่นเกมสล็อตออนไลน์กันนะครับผม ของค่าย PG นะฮะ Pocket Gaming นะครับผม ในส่วนของค่ายนี้นะครับ ก็จะมีเกมต่างๆให้เลือกมากมายนะครับผม เป็นเกมที่มีไอคอนแตกต่างกันไป แล้วก็มีการสุ่มโบนัสแตกต่างกันไปนะครับผมในแต่ละเกม วันนี้เราจะมาลองในวงเงิน 2,000 บาทนะครับผม แล้วในส่วนเกมที่ผมจะเลือกเล่นของวันนี้เลยก็คือเกม Jurassic Kingdom นะครับผม เป็นเกมที่มีไอคอนเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆมากมายนะครับผม เข้ามาหน้าโหลดเกมก็จะเห็นเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ทีเล็กนะครับผม แล้วก็มี เป็นตัวอักษรอาณาจักรจูราสสิกนะครับ Jurassic Kingdom นะครับผม แล้วเราจะมาดูกันนะว่าเกมนี้จะมีรูปแบบเป็นยังไงในการสุ่มสล็อตนะฮะ เรามาดูกันเลย เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเกม Jurassic Kingdom นี้นะครับผมจะมี การสุ่มสล็อตให้ออกหน้าทั้งหมด 6 หน้านะครับผมแล้วก็จะมีการ สุ่มได้ Scatter นะครับ Scatter ต้องได้ 4 ครั้งขึ้นไปถึงจะมีการหมุน feature นะฮะ และการ หมุน feature นี้เราสามารถซื้อได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเดิมพันต่ำสุดที่ bet 4 บาทนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะฮะ กดกันเลยแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะ Scatter ต้องเรียงกัน 4 หน้านะครับ อันนี้ออก 2 หน้าละ มาต่อกันเลย ก็ระบบเกมอาจจะหน่วงนิดนึงนะครับผมแนะนำถ้าเกิดท่านใดที่เล่นอยู่ที่บ้านนะครับ ให้ใช้ Wi-Fi บ้าน จะเสถียรกว่านี้นะครับผม หมุนกันเลยนะฮะมาลองดูจะมีคูณที่แตกต่างกันไปเรื่อยนะครับ ในการแตกของโบนัสนะฮะ ถ้าเกิดเรายิ่งได้คูณเยอะๆเราก็จะยิ่งได้โบนัสเยอะขึ้นนะครับผมในวงเงินที่เราเล่นนะฮะ ไอคอนไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ ก็คือผมชอบเกมนี้ในส่วนตัวเลยนะครับ เพราะว่าไอคอนมัน สวยงามนะครับผมเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ แบบกราฟิกมันดูโอเคนะฮะทำมา โอเคเลย ไปเรื่อยๆเลยครับ มาอีก ยังนิ่งอยู่นะครับ อาจจะนิ่งบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการสุ่มกาชานะฮะผมสำหรับเกมสล็อตในแต่ละเกมก็จะมีการ ล็อกระบบมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็แล้วแต่ดวงเราด้วยนะฮะ มาดูกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อ feature เลยนะครับผมค่าใช้จ่าย300 บาทนะครับผมเราจะดูกันว่า Scatter จะออกกี่ตัวนะครับผม มาละ3ตัวนะฮะโอ้โหหน้านี้ว่างไป หน้าต่อมาโอ้โหหน้านี้ก็ว่างครับผมหน้านี้น่าจะออกเลยครับเพราะว่าผมซื้อไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> 4ตัวละ5ตัวนะครับผม5ตัว ผมชนะรางวัลการหมุนฟรี10ครั้งนะครับผมเราจะหมุนฟรี10ครั้งแล้วก็รางวัลการคูณจะคูณขึ้นไปนะฮะ ในแต่ละครั้งนะฮะ ว้าวอันนี้โอเคเลยนะฮะ ได้ scatter ฟรีอีก2ครั้งนะครับผม ดูกันว่าการซื้อของเราจะเกลือหรือเปล่านะครับในรอบนี้ โอ้โหแต่ขนาดนี้ มาเรื่อยๆเลย มาอีกสิ มาอีกนะฮะต้องมาอีกแล้วผมว่า มันไม่จบแค่นี้หรอกนะฮะ ได้ฟรี1ครั้งนะครับผมต่อชีวิตแต่ว่าถ้าต่อชีวิตไปแล้วก็เกลือก็เท่านั้นนะครับผมเราต้องได้รางวัลแจ็คพอตสิครับแจ็คพอต มาแล้วขึ้นมาที่100บาทแล้วแจ็คพอตของเรา86 บาทนะครับผมแต่แจ็คพอตรวมคือ100บาทนะฮะ
Amazing!
เรามาชมเรื่อยๆเลยนะฮะ กับ6ครั้งที่เหลือ โอ้โหแตกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห สุดยอดนี่เลยครับผมการซื้อฟีเจอร์ที่คุ้มนะฮะคุ้มค่านะครับ นึกว่าจะเกลือซะแล้วโอ้โหมาตั้งแต่ครึ่งทางแรกเลยไปต่อกันเลย นี่แค่เริ่มเองนะฮะ สงสัยวันนี้ดวงขึ้นนะฮะดวงขึ้นวันนี้ รางวัลก้อนโตของผมนะฮะ ไปเรื่อยๆเลยครับยังเหลืออีกครับได้ scatter ฟรีอีก1ครั้งอีก ถือว่า เปิดหัวได้ดีเลยนะฮะในการ ซื้อฟีเจอร์ครั้งนี้นะก็ แจ็คพอตแตก เยอะมากๆเลย ต่อเรื่อยๆเลยครับต่อเรื่อยๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มต่อกันอาจจะเพิ่ม bet ในการเล่นดูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี การ auto 10 ครั้งให้ทุกท่านได้ชมกันต่อเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดู ว่ามันจะแตกต่างกัน กับการกดสุ่มเองยังไงนะฮะ เรียบร้อยโอ้โห แตกหนักๆเลยฮะรอบนี้ทั้งหมด 1,435 บาทนะครับผมรับรางวัลเลยมา ต่อกันเลย ก็ยังคงลอง bet 4 บาทดูนะครับ ไล่ต่อกันไปเรื่อยเลยนะ เผื่อได้ scatter หมุนฟรีนะครับผม มาเรื่อยๆเลยนะฮะมาเรื่อยๆ โอเคมาแบบนี้ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับสำหรับการมาทำคลิปครั้งนี้นะฮะ
Amazing!
มาต่อเลยต่ออีกมาอีก scatter มาอีก ขอ scatter ฟรีอีกสักครั้งหนึ่งสุ่มฟีเจอร์ฟรีดูซิว่ามันจะคุ้มค่ากับการเล่นหรือเปล่าตอนนี้เราใช้แต่กำไรเล่นแล้วนะฮะเพราะว่าเราได้ กำไรมา 1,400นะฮะประมาณ 1,500นะฮะประมาณนี้ เราจะมาดูกันเลย มาอีกมาอีกโอ้โห scatter ฟรีหรือเปล่า ได้หรือเปล่ารอบนี้ ได้ scatter ฟรีหรือเปล่าฮะจะมาไหม มาออกมาละ3ตัวนะครับต้องการแค่ตัวเดียวโอ้โหมาจริงๆด้วย มาเรามาสุ่มของฟรีกันบ้างนะฮะเมื่อกี้เราซื้อไปแล้วคราวนี้มาสุ่มของฟรีกันบ้างนะฮะ8ครั้งนะครับ8ครั้งเรามาเริ่มกันเลยนะฮะว่าจะเกลือหรือเปล่านะของฟรี โอ้โหได้เพิ่มอีก3ครั้งอีก แจ่มเลยฮะ มาอีกครับมาอีก ไปเรื่อยๆเลยฮะไปเรื่อยๆเราจะดูกันว่ารอบนี้เกลือหรือเปล่านะครับ ได้ฟรีมาเรื่อยๆเลย ยังนิ่งอยู่นะ เราจะมารอดูว่าเกลือหรือเปล่านะกับการสุ่มฟรีครั้งนี้ ดูกันเลยมา มาอีกสิ ขอโบนัสแบบบึ้มๆอ่ะได้ไหมแตกหนักๆได้ไหม ไหนๆก็ของฟรีแล้วอ่ะมาต่อเลยโอ้โหได้ฟรีครั้งเดียว ต่อชีวิตได้อยู่ครับกับการ แจกฟรีครั้งนี้ คูณ7แล้วนะฮะคูณ7แล้วเราต้องมาดูกันว่าโบนัสเราจะแตกหรือเปล่านะฮะเพราะว่ายิ่งคูณเยอะในการได้โบนัสจะยิ่งเยอะขึ้นนะฮะ เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าการสุ่มสล็อตของเราหน้าเขาจะออกให้เราหรือเปล่านะ มาดูกันต่อเลย อ๋อมีเซิร์ฟ lag นิดนึงนะฮะผมขออภัยด้วยนะฮะ มาครับ ผมใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ แนะนำให้ทุกท่านเล่น Wi-Fi อย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะครับ โอ้โห สุ่มฟรีครั้งนี้เป็นเกลือเหรอ ได้กลับมาอยู่78 บาทนี่นะ ต่อกันเลยครับต่อกันเลยครั้งสุดท้ายละ โอ้โห รางวัลรวมเป็นเท่าไหร่นะครับเรามาดูกัน78 บาทจริงๆด้วยโอ้โห ของฟรีนี่แม่งไม่เหมือนของซื้อเลยนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามากดลองเพิ่ม bet ดูนะฮะแล้วก็กด auto สัก10 ครั้งดูนะครับเพราะว่าเราใช้กำไรเล่นแล้วเราไม่ต้องซีเรียสแล้ว เพราะวันนี้เราเอาเงินค่ากินหนมเล่นละได้เงินกินหนมแล้วฮะกับการซื้อฟีเจอร์300 บาทคุ้มค่าอยู่นะฮะ กับเกมนี้ auto 10 ครั้งดูซิว่าจะได้ ปังๆหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีข้างๆนะครับเป็นสาระข้างๆเป็นเทอร์โบนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดเทอร์โบให้ดูนะครับว่าเป็นเหมือนกันที่เราไม่ต้องมารอในการสล็อตหมุนนะฮะ เราจะกดเทอร์โบแล้วมันจะขึ้นหน้าให้เราเลยนะฮะเป็น แบบรวดเร็วนะฮะเป็นการหลอกบอทได้นะฮะ เอาไปลองใช้กันดูนะฮะ <laughs> แต่ผมจะหลอกบอทดูแล้วกันนะฮะ เราลองกดเทอร์โบกันดูอีกสักทีหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะกดเทอร์โบเลย หมุนเทอร์โบ จะเป็นประมาณนี้ครับโอ้โหมีเซิร์ฟ lag นิดนึง หมุนเทอร์โบครั้งแรกก็โอเคแล้วนะฮะ มา โอ้โห นี่ฮะหลอกบอทหลอกบอทการหมุนเทอร์โบนะครับผมเป็นการหลอกบอทชนิดหนึ่งนะครับผมเป็น trick ของผมเองนะฮะ <laughs> ต่อเลยครับต่อเลย แล้วการหมุนเทอร์โบนี่มันจะเป็นการ ควบคู่ไปกับการหมุน auto ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง หมุนเทอร์โบแล้วก็หมุน auto ไปพร้อมกันดูนะครับ auto ทั้ง10 ครั้งแล้วกันนะฮะส่งท้ายนะฮะของคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับ Zebra GotThePower นะครับผมส่งท้ายกันในเกม Jurassic Kingdom นะครับผมขอบคุณครับ